ทุกคนครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาที่ถนนเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ ในย่านนี้จะมีโครงการระดับราคาหลายสิบล้าน ไปจนถึงราคาประมาณร้อยล้านเนี่ยอยู่หลายโครงการเลยนะครับ เพราะว่าโครงการที่ตั้งอยู่ในบริเวณนี้มันจะเดินทางเข้าออกเมืองได้สะดวก เป็นทำเลสะดวกสำหรับคนใช้รถ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูโครงการ Veva Priva เอกมัยรามอินทราจาก Narai Property เป็นหนึ่งในโครงการระดับ Luxury Class ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยว pool villa ครับเขาทำมาเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูด้วยกันครับ ทุกคนครับ โครงการนี้เป็นโครงการเปิดนะครับ มีบ้านอยู่ เจ็ด หลังเองนะครับ ทุกหลังเนี่ยจะอยู่ติดกับถนนซอยที่เชื่อมระหว่างเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรากับซอยรามคำแหง ยี่สิบเอ็ด ครับ ซอยนี้จะเป็นซอยที่รถผ่านค่อนข้างจะตลอดนะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเรียกแท็กซี่หรือจะไปนู่นไปเนี่ยมันจะเป็นทางเชื่อมที่สำคัญอันหนึ่งที่จะสามารถทำให้เรามีทางเลือกในการเดินทางไปนู่นไปนี่ได้สะดวกพอสมควรครับ ตัวโครงการเนี่ยเขาจะทำมาเป็นบ้านเดี่ยว สาม ชั้นนะครับ ลักษณะบ้านจะเหมือนกันหมดทั้ง เจ็ด หลังเลย ตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตารางวา ไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางวา ขนาดพื้นที่ใช้สอยอยู่ประมาณ หกร้อยสี่สิบสี่ ตารางเมตร ส่วนบ้านตัวอย่างที่เราจะพาทุกคนมาดูเนี่ยขนาดมันจะใหญ่กว่า หก หลังที่เหลืออีกนิดนึงนะครับ คือขนาดของเขาจะเป็น หกร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางเมตรครับ บ้านทุกหลังเนี่ยจะจัดออกมาเป็น ห้า ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำ จอดรถได้ สี่ คัน ราคาเริ่มต้น หกสิบสอง ล้าน แต่บ้านตัวอย่างหลังนี้ขาย full fur ราคาขายอยู่ แปดสิบห้า ล้านครับ ทางรถเข้าออกของที่นี่เวลาเข้าที่จอดรถเนี่ยพวกซุปเปอร์คาร์ขับเข้ามาได้สบายๆนะครับ เพราะว่าเขาปรับ slope ได้ค่อนข้างที่จะลาดพอสมควรเลย ส่วนเวลาคนเดินเข้าเดินออกเนี่ยจะมีประตูชุดสำหรับคนเดินเข้าเดินออกอันนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้จะแยกกันเด็ดขาดเลย ซึ่งต่อไปในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะจ้างรปภเนี่ยตรงนี้สามารถดัดแปลงเปลี่ยนเป็นป้อมรปภได้นะครับ ประตูเข้าบ้านเนี่ยสำหรับที่จอดรถเนี่ยก็จะมีประตูรีโมทไว้ให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เขาติดมาให้เลยนะครับ เราสามารถกดปุ่มเปิดปิดได้ โดยที่ไม่ต้องมาใช้มือเลื่อนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พื้นที่จอดรถเนี่ยจะจอดได้ สี่ คันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆอ่ะจะมีรถเข้ามาจอดเสริมจอดแทรกได้อีก สอง คัน เป็น หก คันก็ได้ ถ้ารถคันไม่ใหญ่จนเกินไป ที่จอดรถทางฝั่งนี้เขาจะเตรียม อี วี Charger ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนพื้นที่ทางด้านข้างบ้านทางด้านนี้จะเป็นพื้นที่ใช้งานของทางคุณแม่บ้านเขา ตรงนี้สามารถทำสวนเพิ่มเติมได้นิดหน่อยนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่แบบว่าแม่บ้านเนี่ยเขามาทำงานนอกบ้านได้ เพราะว่ามันจะมีห้องแม่บ้าน ห้องน้ำแม่บ้าน แล้วก็ห้องเก็บของพร้อมก๊อกน้ำอะไรต่างๆ ต่อไว้ให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับ ทางเดินเข้าตัวบ้านเนี่ยเขาจะทำเป็น slope มาให้ หรือจะเดินขึ้นเป็น step บันไดก็ได้ ตัว slope เนี่ยเวลาเราจูงรถเข็นเข็นรถเข็น หรือเวลาเราถือพวกกระเป๋าลากหนักๆใหญ่ๆเนี่ยเราสามารถที่จะลากขึ้นไปได้จะได้ไม่ต้องยกของหนักนะครับ ตัวบ้านจะ access หลักเนี่ยจะเข้าจุดนี้จุดเดียว เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในครับ พอเปิดประตูเข้ามาเนี่ยจะเจอส่วนของพื้นที่ที่เป็นเรียกว่า foyer ตรงนี้เอาไว้แบบถอดรองเท้าใส่รองเท้าอะไรต่างๆ แต่เขาดีไซน์มาเนี่ยให้มันเป็นพื้นที่แบบ reception area ด้วย พื้นที่ตรงนี้เวลาเปิดประตูเข้ามาเนี่ยเราจะเจอกับด้านข้างที่เขาเปิดเป็นช่องแสงขนาดใหญ่เป็นช่องกระจก มองไปเห็นพวก water feature จะจัดเป็นสวนน้ำเล็กๆ มีน้ำพุมีประติมากรรมตั้งไว้แบบนี้ ไว้แบบเวลาเราเดินเข้ามาจะได้รู้สึกว่ามันไม่ทึบจนเกินไป ในขณะที่ตรงนี้จะเป็น double volume ด้วยนะ นั่งตรงนี้ใส่รองเท้าถอดรองเท้าเนี่ยเขาวางเป็นเก้าอี้ไว้ให้นะครับ ก็ ส่วนรองเท้าอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีห้องอยู่ต่างหากแยกไว้ทางด้านนี้ครับ ตัวห้องรองเท้าเนี่ยจะบิ้วเป็นพื้นที่แบบเก็บรองเท้าเยอะพอสมควร เราใส่รองเท้าได้เป็นร้อยคู่ครับ ถ้าไม่พอเนี่ยก็สามารถที่จะบิ้วเพิ่มตรงจุดอื่นได้ครับ บ้านทุกหลังของที่เนี่ยเขาจะใส่ลิฟต์มาให้ด้วย ตัวลิฟต์เนี่ยจะเป็นลิฟต์มาตรฐานของ Mitsubishi เขา ซึ่งไม่ใช่ลิฟต์แบบไฮดรอลิกนะ ตัวนี้จะเป็นระบบสลิงปกติ ซึ่งเวลาบำรุงรักษาอะไรต่างๆ จะทำได้ง่ายกว่าครับ ส่วนพื้นที่ถัดมาด้านในอ่ะตรงนี้พอเดินเข้ามาแน่นอนก็จะต้องเป็นส่วนของพื้นที่นั่งเล่นเป็น living area ซึ่งห้อง living area ตรงนี้มันเป็น double volume เพดานสูง หก เมตรกว่านะครับ ค่อนข้างที่จะโปร่งพอสมควร แต่ที่เด็ดของห้องนี้ก็คือมันถูกลายล้อมไปด้วยน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับเราเจาะพื้นที่ออกมาแล้วก็อยู่กลางน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำที่เราเห็นตอนที่เราเดินเข้าบ้านมา ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นน้ำเล็กๆ เชื่อมต่อกันนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำของเราละ ซึ่งตรงนี้ เปิดประตูส่วนพื้นที่ตรงนี้ออกมาเราสามารถลงสระได้เลยครับ ครัวของที่นี่ออกแบบมาให้มี สอง ชุดนะ ชุดที่ตั้งอยู่ตรงส่วนของ living area เนี่ยเรียกว่าเป็นครัวฝรั่ง เป็นครัวเปิด ดังนั้นเนี่ยมันจะมาทำอะไรแบบของไทยทำแบบที่มีกลิ่นมีอะไรต่างๆ ไม่ค่อยสะดวกหรอก เพราะว่ากลิ่นจะฟุ้งไปทั่วบ้าน ตรงนี้เลยเหมาะกับการแบบทำแซนด์วิช อุ่นอาหารเล็กๆน้อยๆ ชงกาแฟแล้วนั่งกินกันง่ายๆตรงนี้นะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ ที่เป็น island ตัวกลางเนี่ยเขาก็จะจัดออกมาเนี่ยให้มันมีปลั๊กมีพื้นที่ใช้งานที่ค่อนข้างอเนกประสงค์พอสมควรตัว countertop ตรงนี้ทั้งสองตัวเนี่ยจะได้เป็นส่วนของหินสังเคราะห์นะครับ ซึ่งตัวหินสังเคราะห์เนี่ยมันจะเช็ดล้างทำความสะอาดง่าย เวลาเราทำไวน์ ทำกาแฟหรือทำน้ำมันหกเลอะเทอะเนี่ยมันจะล้างง่ายมากเลยนะครับ เช็ดล้างง่ายมันจะไม่ซึมลงไปนะครับ ส่วนพื้นที่ครัวทั้งหมดตรงนี้จะได้เป็นของเรียกว่าของ Pocket Pro นะครับ ซึ่งก็จะเป็นแบรนด์ชั้นนำของทางยุโรปเขา รวมถึงตัววัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆ ที่เป็นพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าตู้เย็นอะไรต่างๆ พวกนี้จะได้เป็นของซีเมนส์นะครับ ซึ่งบ้าน standard กับบ้านตัวอย่างจะแตกต่างกันนิดหน่อย เพราะบ้าน standard เนี่ยจะได้เป็นพวกชุดอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยของ Copper Bush ครับ ส่วนครัวนี้ถึงแม้จะเป็นครัวแบบไม่ได้เน้นใช้งานหนักเป็นครัวโชว์ แต่ก็มีอุปกรณ์ให้ครบชุดนะครับ มีเตาไฟฟ้า มีเครื่องดูดควัน มีซิงค์ล้างจานขนาดใหญ่ แล้วก็มีตัวเตาอบกับไมโครเวฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนถ้าเกิดจะทำครัวแบบจริงจังอ่ะเขามีครัวไทยอยู่ทางด้านนี้ ตัวครัวไทยเนี่ยจะมีประตูปิดเป็นประตูไม้ทึบเลย เวลามองเข้าไปเนี่ยหรือเดินผ่านเนี่ยจะได้ไม่เห็นความรกของครัวไทย เพราะว่าเรามักจะวางพวกกะปิน้ำปลานู่นนี่นั่นอะไรต่างๆรกอยู่ในครัวนะครับ เปิดประตูเข้ามาเนี่ยพื้นที่ครัวเนี่ยจะเป็นพื้นที่ครัวขนาดใหญ่พอสมควรเลย ทางด้านนี้จะมีตู้เก็บของ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัว ซึ่งก็จะทำออกมาเป็นตัว ยู มีตู้เย็นขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ พื้นที่เก็บของเหลือเฟือนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างจาน ซึ่งก็จะมีสองถังนะครับ อันนี้ก็จะสามารถที่จะล้างจานได้พร้อมกับได้แสงธรรมชาติที่ส่องมาทางข้างบ้านด้วย พื้นที่วางของพื้นที่ทำเตาอะไรต่างๆ ค่อนข้างเยอะ อันนี้เราใช้เป็นเตาแก๊สมาตรฐานที่ดูดควันขนาดใหญ่ เวลาเราต้มผัดแกงทอดหรือให้แม่ครัวแม่บ้านมาทำงานอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มที่เลยครับ ประตูครัวที่นี่จะมีอยู่สองชุดนะ คือประตูแรกที่ผมเปิดเข้าจากทางในบ้าน อันนี้เราสามารถที่จะล็อกทางด้านนี้ได้ ส่วนประตูตรงนี้จะเป็นประตูครัวที่เปิดออกทางนอกบ้าน ซึ่งแม่บ้านเนี่ยเวลาเข้ามาทำครัวเนี่ยก็จะเปิดประตูเข้ามาทำตรงนี้ เวลาเราอยู่ในบ้านเนี่ยเรายังไม่พร้อมที่จะให้แม่บ้านหรือคนอื่นๆ ที่เป็นคนทำครัวอะไรต่างๆ เอาอาหารเข้าไปข้างในเนี่ยเราสามารถที่จะล็อกตรงนี้ไว้ก่อนได้ เมื่อเราพร้อมจะรับประทานอาหารหรือพร้อมที่จะให้แม่บ้านเข้า เราค่อยเปิดล็อกตรงนี้ แม่บ้านก็จะได้ยกอาหารเสิร์ฟเก็บข้าวเก็บของอะไรต่างๆ ให้เราได้ครับ ส่วนรับประทานอาหารเนี่ยจะวางอยู่ตรงพื้นที่ที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ตรงนี้เลยนี่เป็นพื้นที่เว้าเข้าไปข้างในนะครับ จัดเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้ประมาณแบบแปดที่นั่งนะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าเราไม่ชอบโต๊ะที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ เราจะวางเป็นโต๊ะกลม ก็ยังสามารถมีสเปซที่ยัดโต๊ะกลมเข้าไปได้ โต๊ะสี่เหลี่ยมมันก็ดีอย่างหนึ่ง ถ้าเราไม่จัดแบบ official แบบนี้นะ เราจัดเป็นโต๊ะกึ่งอเนกประสงค์ ชั้นตรงนั้นก็ใช้เป็นชั้นวางของอเนกประสงค์ ดังนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เราสามารถที่จะมานั่งรวมกันอ่านหนังสือหรือทำงานได้ ถ้าไม่ใช่เวลากินข้าวนะ ส่วนพื้นที่รับประทานอาหารตรงนี้เนี่ยจะอยู่ติดกับส่วนที่มองออกไปเห็นสวนด้านนอก มองเห็นพื้นที่ภายนอกได้ด้วย เวลาเราเปิดม่านนั่งกินข้าวเนี่ยจะเห็นน้ำ เห็นสวน เห็นต้นไม้อะไรต่างๆ ก็ได้อรรถรสในการใช้งานอยู่ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้อง powder room ละ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสำหรับคนมาล้างไม้ล้างมือล้างหน้าอะไรต่างๆ หรือเข้าห้องลงห้องน้ำเนี่ยก็จะใช้เป็นพื้นที่ powder room ตรงนี้ครับ ชั้นล่างติดกับส่วนรับประทานอาหารและห้อง powder room เนี่ยก็จะมีห้องนอนอีกห้องหนึ่งที่เขาเตรียมไว้ให้ จัดออกมาเป็นห้องนอนชั้นล่าง อันนี้เขาเผื่อไว้อะเผื่อเราอยากให้มีห้องนอนรับแขกอยู่ชั้นล่าง หรือเผื่อเราอยากมีห้องผู้สูงอายุไว้ชั้นล่าง ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำได้ สิ่งที่เขาจัดมาให้ดูเนี่ยตรงนี้ก็จัดวางเป็นเตียง หก ฟุตนะมีหัวเตียงมีพื้นที่วางของ ปลายเตียงเนี่ยติดเป็นทีวีแขวนผนังไว้ให้แบบนี้ ตู้เสื้อผ้าเข้าผนังเรียบร้อยเป็นตู้เสื้อผ้าตัว L เก็บของได้เยอะพอสมควร ส่วนตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ทุกคนครับบ้าน standard ทั่วไปอ่ะห้องนี้ส่วนมากจะถูกบีบให้ทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุว่าอยู่ชั้นล่างสุด แต่บ้านหลังนี้มันไม่จำเป็น เพราะบ้านหลังนี้ เขามีลิฟต์ไว้ให้แล้ว แล้วพื้นที่ข้างบนน่ะก็มีห้องเยอะพอสมควร เราสามารถที่จะนำห้องผู้สูงอายุไปไว้ชั้นบนก็ได้ เพราะห้องนี้มันอยู่ติดกับส่วนที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งของบ้านนะครับ คือมันสามารถที่จะเปิด access ออกไปยังสระว่ายน้ำได้ครับ การ access ออกมายังพื้นที่ข้างนอกเนี่ยตรงนี้มันมีแค่ประตูชุดนี้กั้นนะ แล้วก็ค่อนข้างสะดวกเดินออกมาเราจะมาเจอ deck ตรงนี้ ซึ่งจัดออกมาเป็นพื้นที่นั่งเล่นริมสระว่ายน้ำที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของบ้านหลังนี้เลย พื้นที่นั่งเล่นตรงนี้มันจะมองเห็นพวกสวนของเราที่จัดเป็นต้นไม้ไว้ มองเห็นต้นประธานของบ้าน ซึ่งเป็นต้นมั่งมีที่เขาปลูกไว้ให้อยู่กลางบ้านเลยนะครับ แล้วลมเนี่ยมันจะเย็นตลอด อันเนื่องมาจากว่ามันมีน้ำแล้วก็มีร่มเงา ตรงนี้จะนั่งได้สบายๆเลย ดังนั้นเนี่ยการใช้พื้นที่บริเวณนี้ ถ้าเราไม่จำเป็นที่จะจัดห้องผู้สูงอายุเอาไว้ที่ชั้นล่างแบบนี้ ห้องนี้เราสามารถทำเป็นห้องอเนกประสงค์ ซึ่งคนในบ้านเนี่ยสามารถมาใช้งานได้ทุกคน มีพื้นที่สำหรับเป็นห้องอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัว มีพื้นที่สำหรับนั่งเล่นเกมดูนู่นดูนี่อยู่บริเวณชั้นล่าง แล้วถ้าอยากจะเล่นน้ำหรือออกมากลิ้งเกลือกภายนอก ก็เปิดประตูออกมา access ใช้งานตรงนี้ได้เลย คนทั้งหมดในบ้านนี้จะสามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ชั้นล่างที่เชื่อมกับสระว่ายน้ำได้อย่างเต็มที่ครับ ตัวบันไดของที่นี่กันตกเนี่ยจะเป็นกระจกนิรภัยนะ ส่วนราวจับเนี่ยก็จะได้เป็นตัวไม้แบบนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วไฟที่เขาติดมาให้จะเป็น motion sensor อัตโนมัติ เวลาเราเดินเข้ามาใกล้ไฟมันจะติดเองครับ ชั้นสองเนี่ยเขาจะปูด้วยพื้น Engineering Wood สีค่อนข้างเข้มหน่อยนะครับ พอเดินขึ้นมาข้างบนเนี่ยจะเจอส่วนของโถง corridor ซึ่งแยกฟังก์ชันการใช้งานออกมาเป็นโซนด้านหน้าบ้านกับโซนด้านหลังบ้าน ส่วนของพื้นที่ตรงกลางเนี่ยจะเชื่อมโยงอยู่กับส่วนของ living area ซึ่งมันเป็น double volume เราสามารถที่จะมองเห็นพื้นที่ด้านล่างที่มีสระว่ายน้ำมีสวนอะไรต่างๆ ทางด้านนี้ได้ครับ ส่วนถ้าเราขี้เกียจไม่อยากเดินขึ้นบันไดก็กดลิฟต์ลิฟต์มันก็จะมาโผล่ตรงนี้ส่วนของพื้นที่ตรงกลางบ้านทุกทุกชั้นนะครับ อันนี้ชั้นสองก็อยู่ตรงนี้ ชั้นสามก็อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ตรงนี้พื้นที่ติดกันเนี่ยก็จะเป็น powder room อีกห้องหนึ่ง ซึ่งทำไมถึงมี powder room ไว้ชั้นสอง เพราะ พื้นที่ตรงนี้มันเป็น common area ที่คนในบ้านมาใช้งานร่วมกันไง พอคนในบ้านมาใช้งานร่วมกันปุ๊บเนี่ยบางทีนั่งทำงานอ่านหนังสือนู่นนี่นั่นด้วยกัน แล้วอยากจะเข้าห้องน้ำก็ไม่ต้องเดินกลับไปห้องตัวเองก็มาใช้ห้องน้ำตรงนี้ล้างไม้ล้างมือหรือเข้าห้องน้ำทำธุระได้ครับ ห้องที่เขาจัดออกมาเนี่ยห้องแรกทางด้านนี้เนี่ยเขาจัดออกมาเป็นห้องอเนกประสงค์ เป็นพื้นที่นั่งเล่น นอนเล่นกิ้งเกือกเอกเขนกดูทีวีได้ ซึ่งตรงนี้คนในบ้านจะมาใช้งานร่วมกันนะ จะไม่ใช่เป็นพื้นที่รับแขกละ พื้นที่รับแขกจะอยู่ห้องข้างล่างครับ ห้องนี้เขามีห้องน้ำในตัวด้วย ซึ่งห้องน้ำเนี่ยก็ค่อนข้างมาตรฐาน มีอ่างล้างหน้า มีโถสุขภัณฑ์ มีพื้นที่ยืนอาบน้ำเป็น shower box ดังนั้นเนี่ยตัวห้องนี้ถ้าเราไม่ทำเป็นห้องอเนกประสงค์แบบนี้ เราจะจัดเป็นห้องนอนก็สามารถที่จะทำได้อยู่แล้วครับ ส่วนของห้องที่อยู่ติดกันในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตรงนี้ มันจะเป็นผนังกั้นนะ แต่ที่โครงการเขาทำมาในบ้านตัวอย่างหลังนี้เขาทำเป็นพื้นที่ที่ยืดหยุ่นก็คือมีประตูเลื่อนเปิดปิดได้ ดังนั้นถ้าเราเปิดเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกัน ห้องนี้ที่จัดออกมาเนี่ยเขาจัดออกมาเป็นห้องทำงาน ตรงนี้ที่ทำเป็นห้องทำงานเพราะห้องนี้มันแปลกไปกว่าห้องอื่นเขา ตรงที่ว่ามันมีพื้นที่ของระเบียงนั่งเล่นขนาดใหญ่ด้านนอกเป็นพื้นที่ outdoor ซึ่งเขาจัดเป็นสวนระเบียงด้านบนเอาไว้ให้แบบนี้ด้วยครับ ห้อง Master Bedroom จะแยกโซนออกมาอยู่ทางด้านหลังบ้าน เพื่อให้มันได้ Privacy สูงสุดนะครับ เวลาเราเดินเข้ามาในบ้านเนี่ยเราจะเดินผ่านต้นประธานตรงนี้ที่เขาตั้งใจที่จะเปิดเป็นช่องกระจกขนาดใหญ่ เอาไว้ให้เราดูต้นไม้ตรงต้นนี้ด้วย ต้นประธานคือต้นมั่งมีเนี่ยปลูกไว้เนี่ยเป็นต้นไม้ที่สูงมากนะครับ สูงถึงระดับชั้นสามของบ้านเลย ดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชั้นสองหรือชั้นสามเดินผ่านมา เราจะมองเห็นเรือนยอดของต้นไม้ ซึ่งในบางซีซั่นเขาจะออกดอกสีขาวๆน่ารักให้เราดูด้วยครับ เตียงนอนจะอยู่ด้านในสุดของห้องนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาจะวางเตียงหกฟุตไว้ให้นะครับ หัวเตียงเนี่ยมีโต๊ะหัวเตียงสำหรับวางพวกอุปกรณ์อ c เซสซอรี่ของใครของมัน มีโคมไฟทั้งสองอันเลยนะครับ แล้วปลายเตียงเนี่ยก็จะมีทีวีที่เขาก็จะวางบน sideboard ไว้ให้ ถ้าเราเปิดม่านเนี่ยเราก็จะมองเห็นต้นไม้ประธานเป็น background อยู่ด้านหลังทีวีด้วยครับ ส่วนพื้นที่ห้องแต่งตัวเนี่ยตรงนี้จะเป็นห้องที่มีประตูชุดประตูกระจกกั้นนะครับ ส่วนชุดประตูกระจกของเขาเนี่ยมันจะเป็นกระจกชนิดที่ประกบกัน แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นผ้า ซึ่งเวลาเรามองไปเนี่ยเราจะเรียกว่ามองแบบ see through พอมองเห็นแบบลางๆ ซึ่งอันนี้จะช่วยซ่อนความไม่เรียบร้อยของเวลาเราแขวนพุ่งแขวนผ้าด้านในบางทีมันดูรก การมีชุดประตูแบบนี้ได้มันช่วยซ่อนความรกของเรานิดหน่อยนะครับ ส่วนข้างในเนี่ยก็จะแบ่งเป็นตู้เสื้อผ้าแยกโซนซ้ายขวานะครับ ตรงปลายสุดทางด้านนี้ก็จะเป็นชุดโต๊ะแต่งตัวแต่งหน้าไป ห้องแต่งตัวเนี่ยเขาติดแอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็วางเก้าอี้เป็นรูปวงรีไว้แบบนี้ เอาไว้ให้เราแบบนั่งเลือกของเลือกอ c เซสซอรี่หรือแต่งเนื้อแต่งตัวแบบสบายๆครับ ห้องน้ำอยู่ติดกันนะครับ ตัวห้องน้ำเนี่ยเขาจะจัดพื้นที่ออกมาเนี่ยให้ space เยอะพอสมควรนะ ภายในเนี่ยจะจัดโทนออกมาแบบขาวๆนิดนึง เป็นแนวแบบหินอ่อนหินอ่อนหน่อยนะครับ การใช้งานด้านนี้เนี่ยก็จะวางเป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า His and Her ไว้ให้นะครับ มีพื้นที่เก็บของเยอะ อุปกรณ์ใช้งานต่างๆ ที่อยู่ด้านในที่เป็นพวกสุขภัณฑ์ต่างๆ ได้เป็นของ Villeroy and Boch ซึ่งก็จะเป็นพวกวัสดุอุปกรณ์ระดับ top class ระดับ Luxury ที่พวกโครงการคอนโดมิเนียมหรือพวกบ้านหรูๆเขาชอบใช้กันนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะจัดออกมาเป็นอ่างอาบน้ำซึ่งอ่างอาบน้ำเนี่ยวางเป็นแบบลอยตัวไว้ให้นะครับ มีการกรุผนังนะครับ ให้มีการสร้าง lighting อะไรต่างๆ อยู่ที่ผนังด้วย มันจะได้ดูไม่ทึบเกินไป ส่วนพื้นที่ทางด้านนี้เวลาเรานอนแช่น้ำมันก็จะมองเห็นสวนเรา ซึ่งเขาจะจัดไว้ทางด้านข้าง โถสุขภัณฑ์ที่ได้ทางด้านนี้จะมีห้องแยกใช้ต่างหากก็ได้เป็น Villeroy and Boch เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ชุดโถสุขภัณฑ์อันนี้จะเป็นระบบอัตโนมัติ ซึ่งถือเป็นรุ่นท็อปตัวหนึ่งของเขาเลยครับ ห้องอาบน้ำที่เป็น shower box แยกอยู่ฝั่งตรงข้ามทางด้านนี้ ซึ่งตัวห้องอาบน้ำตรงนี้เขาก็จัดมานะให้มี space พอสมควร ตรงนี้มีพื้นที่นั่งอาบน้ำด้วย ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็ไว้วางพวกอุปกรณ์อาบน้ำต่างๆ ชุดที่เราได้มาทั้ง hand shower และ rain shower เนี่ยจะเป็นชุดผสมน้ำของโกลเฮครับ ลิฟต์ของที่นี่เป็นลิฟต์ใช้งานในบ้านของ Mitsubishi นะเขาจะรับน้ำหนักได้ประมาณ สองร้อย กิโล เป็นลิฟต์ขนาดเล็กที่แบบเหมาะกับแบบการใช้งานแบบ สองสาม คนเท่านั้นเองนะครับ พอเปิดประตูออกมาจากลิฟต์ปุ๊บเดินออกมาเนี่ยสิ่งแรกที่เราเจอที่ชั้นสามก็คือห้องฟิตเนส ห้องฟิตเนสตรงนี้พื้นที่ไม่ได้ใหญ่มาก มันเหมาะกับคนมาเล่นพร้อมกันแบบสองคนน่ะหรือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยากจะใส่พวกเครื่องออกกำลังกายพวก cardio ลู่วิ่งอะไรต่างๆมา ห้องนี้จะทำเป็นห้องแบบแอโรบิกโยคะอะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะทำได้ครับ ข้างบนนี้มีห้องนอนเล็กสองห้อง ซึ่งห้องแรกอยู่ทางด้านหน้าบ้าน ห้องนี้จะเป็นห้องที่จัดออกมาให้มันมีตู้ซ่อนเก็บของเก็บของอะไรต่างๆ เยอะพอสมควรนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำส่วนพื้นที่ห้องนอนของเขาเนี่ยเขาจัดออกมาเป็นเตียงสามฟุตครึ่งสองเตียง คือจัดแบบจำลองว่าเออเด็กสองคนอยู่ด้วยกัน หรือเป็นพี่น้องกันหรือเป็นฝาแฝดนะก็จะอยู่ห้องเดียวกันแบบนี้ ตรงปลายเตียงทางด้านนี้เป็นที่วางของไม่ได้ให้เด็กดูทีวีครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องตัวอย่างที่เขาจัดออกมาแบบนี้ แต่ในความเป็นจริงอ่ะเราจะวางเตียงอันเดียว ตรงนี้จะติดทีวีแขวนผนังหรืออะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะทำได้อยู่แล้วครับ ตัวพื้นที่ชั้นสามเนี่ยจะมีพื้นที่อเนกประสงค์ซึ่งให้เด็กๆเนี่ยเขามานั่งเล่นเกมมีปฏิสัมพันธ์กันนั่งคุยนั่งอ่านหนังสือทำการบ้านร่วมกันตรงนี้ได้ครับส่วนห้องนอนอีกห้องหนึ่งที่อยู่ด้านบนน่ะจะอยู่ทางด้านนี้ตัวห้องเนี่ยตำแหน่งอยู่ตำแหน่งเดียวกับห้อง Master Bedroom เลยแต่เล็กกว่า พื้นที่ทางด้านนี้เขาจัดออกมาเป็นห้องน้ำห้องแต่งตัวนะครับซึ่งจะมีพื้นที่สเปซเยอะพอสมควรดังนั้นห้องนี้เหมาะกับเด็กผู้หญิงนะเพราะว่ามีพื้นที่บิวตู้เสื้อผ้าเพียบเลยส่วนห้องน้ำของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างมาตรฐานนะครับก็จะมีอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์เหมือนปกติตัวสุขภัณฑ์ของเขาอ่ะที่ผมอยากจะให้ดูเป็นพิเศษนิดนึงก็คือสุขภัณฑ์ของทั้งบ้านเนี่ยจะได้เป็นของ Villeroy and Boch อยู่แล้วล่ะแต่ว่าไอ้พวกสุขภัณฑ์น่ะที่ใช้ในส่วนของห้องนอนเล็กและห้องอื่นๆทั้งหมดเนี่ยก็จะได้เป็นแบบ wall hung แบบนี้ซึ่งอันเนี้ยเวลาเราทำความสะอาดเนี่ยทำความสะอาดด้านล่างได้ง่ายห้องน้ำมันจะได้สะอาดถูกสุขอนามัยครับ ตอนเดินเข้ามาในห้องทุกคนจะเห็นว่ามันมีม่านกั้นเพราะว่าตรงนี้จะเป็นส่วนที่เปิดออกไปเนี่ยแล้วจะเป็นช่องแสงขนาดใหญ่ซึ่งตรงกับตำแหน่งของเรือนยอดของต้นประธานคือต้นมั่งมีในวันนี้ต้นไม้เนี่ยเพิ่งเอามาลงได้ไม่นานเรือนยอดของเขาอ่ะอยู่ในตำแหน่งที่แบบประมาณหัวเข่าของห้องนี้พอดีแต่ต่อไปในอนาคตเนี่ยค่อยๆสูงขึ้นมานะครับเราก็จะมองเห็นเรือนยอดเห็นดอกไม้เห็นใบไม้ที่อยู่ที่ชั้นสามตรงนี้เช่นเดียวกันครับ ส่วนพื้นที่ของห้องนอนจริงๆอ่ะอยู่ตรงนี้ละนะครับอยู่ปลายสุดของห้องเลยเขาก็จะวางเตียงแบบ ห้าฟุตไว้ให้นะครับแล้วก็ตรงนี้พื้นที่ข้างเตียงมันมีพื้นที่เหลือก็จะวางเป็นแบบโซฟานั่งเล่นชิดแชทอะไรกับเพื่อนอะไรตรงนี้ได้แต่ในความเป็นจริงอ่ะพื้นที่อ่ะมันแล้วแต่เราห้องก็แล้วแต่เราถ้าเราไม่ได้มีลูกสาวอ่ะตรงนี้เราจะจัดให้มันเป็นห้องที่มันอเนกประสงค์กว่านี้ก็ได้โดยการวางโต๊ะทำงงทำงานขนาดใหญ่ไว้ตรงนี้มีสเปซสำหรับทำได้เลยครับ ทุกคนครับเวลาพูดถึงถนนเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเนี่ย หลายๆคนก็จะทราบดีว่ามันมีโครงการบ้านแนวราบเกิดขึ้นเยอะมากโดยเฉพาะพวกบ้านระดับหรูๆราคาหลายสิบล้านเนี่ยจะมีอยู่หลายโครงการเลย สาเหตุที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าจุดเริ่มต้นในการพัฒนาถนนเส้นนี้ เขาต้องการที่จะยิงถนนเนี่ยเชื่อมจากพื้นที่รอบนอกแถวแถวรามอินทรานะ เชื่อมตรงเข้ามายังส่วนของพื้นที่ใจกลางเมืองแถวแถวทองหล่อแถวแถวเอกมัยหรือแถวเนี้ยให้เดินทางสะดวกมันมีทางเลือกในการเดินทางหลากหลายด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยมันเลยเริ่มมีการพัฒนาพวกบ้านแนวราบ เพราะว่าตอนนั้นราคาที่ดินเนี่ยยังไม่ได้แรงมาก ก็จะมีบ้านโครงการแนวราบมาเกิดขึ้นเกาะเส้นเอกมัยรามอินทราเนี่ยเยอะมาก หลังจากนั้นเนี่ยราคาที่ดินมันก็ค่อยพัฒนาสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มมีบ้านราคาสูงๆเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มมีพวกร้านค้าร้านอาหารเนี่ยตามเข้ามาเปิดกันเยอะขึ้นเยอะขึ้น รวมถึงมีพวกห้าง พวก ซี ดี ซี นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ ร้านกาแฟหรูๆเกิดขึ้นบริเวณนี้เยอะมาก อันเนื่องมาจากว่าแถวเนี้ยเป็นแหล่งที่คนที่เขาแบบมีกำลังซื้อสูงอยู่ในชุมชนในย่านนี้เยอะ อย่างไรก็ดีเวลาพูดถึงเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา หลายคนจะนึกถึงแบบเซ็นทรัล คริสตัลวิล หรือ ซี ดี ซี ในย่านนั้น ซึ่งก็ถือว่าเป็น node สำคัญของตัวถนนเส้นนี้นะ แต่มันจะมีอีก node หนึ่งก็คือแถวแถวจุดตัด ที่เชื่อมระหว่าง เวลาเราเดินทางไปทาวน์อินทาวน์หรือเดินทางไปเหม่งจ๋าย แถวเนี้ยก็จะเป็นอีกหนึ่งโซนสำคัญ เพราะว่ามันเดินทางออกไปรัชดา พระรามเก้า รามคำแหง หรือวิ่งไปเอกมัย ไปออกทองหล่อได้สะดวก ตอนกลางคืนเนี่ยแถวนี้จึงค่อนข้างที่จะคึกคักพอสมควรครับ ต่อไปในอนาคตเนี่ยมันจะมีทางเลือกในการเดินทางมากขึ้นอีก เพราะว่ามันจะมีรถไฟฟ้าสายสีเทายิงยาวชนกับตัวสุขุมวิทได้ด้วย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกในการเดินทางแบบคนไม่ใช้รถได้เพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่งครับ อย่างไรก็ดีผมต้องบอกทุกคนก่อนนะว่า โครงการนี้มันเป็นโครงการเรียกว่าโครงการเปิดอะเพราะว่าตัวโครงการเนี่ยมันอยู่ติดอยู่กับถนนซอย ซึ่งไปทะลุออกรามคำแหงยี่สิบเอ็ดได้ แล้วตัวถนนซอยเนี่ยเป็นถนนซอยที่คึกคักด้วยนะ มีแท็กซี่มีรถอะไรผ่านอยู่เรื่อยๆเลยแหละ เพราะว่ามันเป็นทางลัดอันนึงของคนในย่านนี้ที่เขาใช้งานกัน ส่วนความปลอดภัยอ่ะของตัวโครงการถึงแม้มันจะเป็นโครงการเปิดก็จริง แต่มันค่อนข้างที่จะดูแล้วปลอดภัยพอสมควร อันเนื่องมาจากว่าข้างในเนี้ยจะมีสอนอวังทองหลางซึ่งเป็นสอนอใหญ่ ตำรวจเนี่ยเขาจะเดินทางผ่านเข้าออกตลอด แล้วก็ลายรอบโครงการเนี่ยด้านหน้าจะติดถนนหลักใช่ไหม ส่วนด้านข้างและด้านหลังเนี่ยจะมีคลองซึ่งก็จะกั้นถนนเอาไว้ไม่ให้แบบ access เข้ามาด้านหลังหรือด้านข้างบ้านได้สะดวก จุดแข็งของคนที่เลือกโครงการนี้ก็คือเรื่องของขนาดของบ้าน พื้นที่ใช้สอยของโครงการนี้มันอยู่ระดับ หกร้อยสี่สิบสี่ หกร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางเมตร ซึ่งถือว่าใหญ่มากนะ ใหญ่พอๆกับ บ้านโครงการอื่นๆที่เป็นขนาดมาตรฐานทั่วๆไปเรียกว่าสองหลังประกบกันเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะหกร้อยกว่าตารางเมตรเนี่ยไม่ค่อยมีคนทำกัน ตัวบ้านนี้จึงเป็นบ้านที่เหมาะกับคนที่มองหาบ้านในเมืองแท้ๆ และมีพื้นที่ใช้สอยภายในเยอะๆ แต่ต้องเป็นคนที่ไม่ติด กับพวกสิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการใหญ่ๆ พวกคลับเฮาส์สระว่ายน้ำ หรือโครงการปิดที่มีรั้วรอบขอบชิดเหมือนหมู่บ้านทั่วๆไป คนที่เลือกโครงการลักษณะแบบนี้ น่าจะเป็นคนที่เรียกว่า independent น่ะเป็นคนที่รักอิสระ ซื้อบ้านมาแล้วอยากจะทำอะไรตามใจตัวเองพอสมควร อยากจะมีสเปซพื้นที่ภายในให้เราจัดบ้านได้ตามใจ เพราะบ้านลักษณะแบบนี้ถึงแม้จะไม่มีคลับเฮาส์ไม่มีสระว่ายน้ำไม่มีฟิตเนสให้ ตัวบ้านมันใหญ่พอแล้วก็มีสระว่ายน้ำที่จัดเองได้อยู่แล้วครับ ครับ และสำหรับคนที่ไม่อยากจะพลาดชมรายการ หรืออยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ในช่อง YouTube Channel ของ Mister O ด้วยนะครับ หรือจะติดตามใน Facebook Fanpage ของ Mister O ก็ได้เช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ